เรียนท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาภาพประชาชน และที่ปรึกษารัฐมนตรีค่ะ เรียน
Trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, are also on the faces of people. The colors of the rainbow, so pretty in the sky.
ขอทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ นางจตุพร โรจนพานิช อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ท่านผู้บริหารบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด ท่านดร.พีรวัฒน์ ชูเกียรติ ท่านพรเทพภูมิพฤกษ์นะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยค่ะ ท่านนิกรจำนงนะคะ ในฐานะกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทย ท่านชูศักดิ์จันทยานนท์นะคะ วันนี้ท่านก็อยู่กับเราด้วยนะคะ ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะคะ คุณพีรพงษ์จารุสารนะคะ ท่านอุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านเลขารัฐมนตรีนะคะ ท่านผู้บริหารกระทรวงนำโดยท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมงานที่ทรงเกียรติทุกท่านคะ ตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ มีภารกิจตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช 2559 นะคะ ซึ่งเราเนี่ยมุ่งเน้นการจัดสวัสดิการสังคม การคุ้มครอง การพัฒนาคุณภาพชีวิต การฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายตามพระราชบัญญัตินั้นนะคะ หมายรวมถึงผู้แสดงความสามารถด้วยค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ท่านให้ความสำคัญ แล้วก็ ท่านให้โอกาสนะคะแล้วท่านก็มีนโยบายในการยกระดับผู้แสดงความสามารถค่ะโดยท่านมีนโยบายว่า1จังหวัดเนี่ยจะต้องจัด1พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับผู้แสดงความสามารถแล้วก็พื้นที่นั้นเนี่ยนะคะต้องเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดด้วยค่ะเพื่อให้ผู้แสดงความสามารถได้แสดงศักยภาพนะคะในการทำความแสดงแล้วก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะตลอดจนเป็นการส่งเสริมคุณค่าของมนุษย์เปิดโอกาสให้สังคมทั่วไปทุกคนได้มามีส่วนร่วมในการสนับสนุนผู้แสดงความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะคะอยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่าในปัจจุบันนะคะผู้แสดงความสามารถที่มาจดแจ้งมีบัตรเป็นผู้แสดงความสามารถมีจำนวนถึง 10,545 คนค่ะแล้วก็เราได้รับความร่วมมือจากจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะได้ประกาศพื้นที่แสดงความสามารถอนุญาตให้ผู้แสดงความสามารถได้ทำการแสดงเนี่ยรวมทั้งสิ้น 1,258 พื้นที่แล้วค่ะเป็นอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ 1,187 พื้นที่ค่ะแล้วก็ในกรุงเทพมหานครเองนะคะก็ 71 พื้นที่นะคะแล้วล่าสุดเลยค่ะ ท่านรัฐมนตรีนะคะก็ด้วยนโยบายของท่านนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะได้สนับสนุนพื้นที่ในการแสดงสำหรับผู้แสดงความสามารถพิเศษของเราเนี่ยนะคะที่สยามสแควร์ Walking Street ค่ะแล้วก็เราจะได้ขึ้นโชว์ขึ้นแสดงนะคะในวันที่ Christmas Eve เลยนะคะ 24 ธันวาคมนะคะเดี๋ยวก็เชิญทุกท่านไปร่วมด้วยนะคะห่วงเวลา 17.00 น. ถึง 20.00 น. ค่ะแล้วก็อยากเรียนว่าในพื้นที่ 70 จังหวัดแล้วนะคะตามนโยบายท่านรัฐมนตรีค่ะได้จัดพื้นที่เศรษฐกิจนะคะให้ผู้แสดงความสามารถได้ไปแสดงนะคะยกตัวอย่างค่ะจังหวัดเชียงใหม่ที่ตลาดถนนคนเดินวัวลายแล้วก็ถนนคนเดินท่าแพค่ะจังหวัดโคราชนะคะตลาดเซฟวันค่ะแล้วก็จังหวัดภูเก็ตเนี่ยที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่ภูเก็ตแล้วนะคะสำหรับการรับมอบเครื่องดนตรีใช้ประกอบการแสดงความสามารถในวันนี้นะคะเป็น เหตุการณ์ที่พิเศษมากแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดียิ่งนะคะและอยากจะเรียนทุกท่านทราบค่ะว่าเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะจากการลงพื้นที่ค่ะของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส.นะคะของพม.ค่ะซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายมุ่งเน้นเรื่องการคุ้มครองสวัสดิภาพการให้ความช่วยเหลือผ่านปฏิบัติการของหน่วยเคลื่อนที่เร็วภายใต้แนวคิดพม.หนึ่งเดียวของท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติแล้วก็ความร่วมมือนะคะความกรุณาอย่างยิ่งนะคะจากบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดค่ะแล้วก็มูลนิธิ พัฒนาคนพิการไทยค่ะที่วันนี้นะคะคุณพิมพ์ชนกเต็มใจหรือน้องพิมมี่ของเรานะคะแล้วก็คุณวัฒนาทองคำน้องก้องนะคะ ก็จะได้มารับเครื่องดนตรีนะคะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการยกระดับการแสดงความสามารถของน้องๆนะคะให้เกิดการยอมรับค่ะแล้วก็สร้างโอกาสไปสู่รายได้แล้วก็การประกอบอาชีพอย่างมืออาชีพจริงๆนะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะดิฉันจะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารของมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะคะได้กรุณากล่าวถึงแสดงเจตนารมณ์นะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการมอบเครื่องดนตรีค่ะแล้วก็ในลำดับต่อไปก็จะขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้ให้เกียรติกล่าวแสดงความยินดีกับความร่วมมือแล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะทางบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดแล้วก็ผู้บริหารของมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยที่ได้สนับสนุนเครื่องดนตรีประกอบการแสดงความสามารถค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับท่าน <coughs> รัฐมนตรีท่าน ดร.พีรวัฒน์นะครับชูเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าท่าน ผู้แทนสมาคมคนพิการต่างๆนะครับท่านเลขาท่านอธิบดี ผมมากล่าววันนี้ในนามของ <coughs> สอง <coughs> ส่วนนะครับในฐานะของ ที่ปรึกษาศูนย์สรสนะครับที่เราไปค้นหาบุคคลที่ ได้รับผลกระทบต่างๆแล้วเราก็ได้ทราบว่าน้องพิมพ์เนี่ยไปเล่นดนตรี ที่ ศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง <coughs> ก็ถูก ว่ากล่าวจนกระทั่งร้องไห้แล้วก็กลับบ้านเป็น คือก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจกันก็เลยคุณกัญจนาก็เลย นัดกันจะเข้าไปดูคุณกัญจนาเองเนี่ยในฐานะเป็นฐานะสำคัญคือเป็นพี่สาวรัฐมนตรีเป็น <coughs> คณะที่ปรึกษาของทาง ศูนย์สรสด้วยนะครับแต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นประธานมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทย ซึ่ง ผมก็จะเรียนว่ามูลนิธิแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก ตั้งแต่ปี 1999 นะครับ ช่วงเฟสปิกเกมซึ่งท่านบรรหารเองเนี่ยได้เอาเฟสปิกมาทำตอนนั้นเราบายไปแล้วแล้วหลักการที่สำคัญก็คือว่าเราจะสร้างพลังนะครับให้คนพิการ เราก็เอาคนพิการมาสนับสนุนเขาให้จัดเฟสปิกเกม ให้แสดงความสามารถว่าแม้ว่าเขาเป็นคนพิการ เขาก็สามารถยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ เราคุยกันว่า ไม่ใช่เพื่อจะเอาเหรียญแต่แสดงให้คนไทยเห็นว่าคนพิการเนี่ยมีอยู่ในประเทศนี้ซึ่งเขาทำกันได้ดีแล้วในการจัดงานครั้งนั้นด้วยความร่วมมือนะครับเราได้รับ ทุนมาจากการงานนั้นนะครับมา70 กว่าล้านแล้วเราก็ตั้งมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทย แล้วก็คุณกัญจนาก็เป็น ประธานมูลนิธิตั้งแต่บัดนั้นมาผมก็เป็นกรรมการตอนนี้ก็เป็นเลขานุการอาจารย์ชูศักดิ์ก็เป็นกรรมการแล้วก็ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยไปร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วยโดยตำแหน่งนะครับก็ กิจกรรมเราก็มอบเงินในการแข่งขันกีฬาคนพิการทุกครั้งตลอดมานะครับ ทุกปีไป ก็จนกระทั่งบัดนี้ทีนี้กิจกรรมเนี่ย พอเราได้ทราบแล้วเนี่ยก็เราก็ถามน้องพิมพ์ว่า ทางกระทรวงเองจะจัดหาที่ที่เขาจะไม่ไปขู่เข็นเราหาที่ที่ เขาไปเล่นได้นะครับได้ความ ก็กระทรวงประสานไปหลายแห่งก็ตามที่ท่านอธิบดีได้กล่าวแล้วทีนี้ในอีกส่วนนึงก็ถามน้องพิมพ์ว่า เขาต้องการจะให้ช่วยอะไรไหมก็พูดถึงเครื่องดนตรีนะครับเป็นคีย์บอร์ด ก็ ตอนต้นก็ผมกล่าวถึงทาง สยาม ดนตรียามาฮ่าด้วยนะครับเขาก็ name คีย์บอร์ดยามาฮ่ามานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณกัญจนา ทางมูลนิธิเราตัดสินใจว่าเราจะช่วยสนับสนุนเครื่องดนตรีตามที่เขาต้องการเขาก็ name ชื่อคีย์บอร์ดยามาฮ่าผมก็ได้ติดต่อไปทางบริษัท สยามยามาฮ่านะครับเผื่อว่าจะได้ลดราคาบ้างอะไรบ้างปรากฏว่าสยามยามาฮ่านะครับ นี่ผมพูดแทนไปเพราะท่านไม่พึงประสงค์อยากมาพูดท่านก็บอกว่าผมจะ ช่วยสนับสนุนร่วมทำบุญด้วยครับผมถามว่าจะยังไงท่านบอกว่าคีย์บอร์ดท่านรับเองนะครับก็ด้วยความกรุณาปรากฏว่าเขาไปคุยกันกับน้องพิมพ์ว่ารุ่นที่น้องพิมพ์ต้องการเนี่ยเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นนี้ คุยกันไปคุยกันมาน้องพิมพ์ก็ต้องการรุ่นที่ดีกว่านั้นนะครับก็ทางบริษัทก็กรุณาช่วยดูแลรุ่นที่เหมาะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มัน modify ได้เยอะแล้วก็สามารถจะบันทึกได้อะไรได้เป็นพิเศษสำหรับเขาแล้วต้องน้ำหนักไม่ใช่ใหญ่จนกระทั่งเขา carry ไม่ได้นะครับก็สามารถจะแบกพกพาไปเล่นได้แล้วก็ท่านได้กรุณาให้ถุงใส่มาด้วยนะครับนั้นมาก8 กิโลแล้วก็มีครบส่วนทางมูลนิธิเองก็ส่วนที่เหลือนะครับก็ร่วมกันนะครับก็มีไมค์2ตัวมีที่นั่งแล้วก็มีพวก stand อะไรต่างๆสายไมค์แล้วได้ครบตามที่เขาต้องการนะครับก็เป็นความกรุณาเป็นอย่างยิ่งผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้ นี่เป็นเคสหนึ่งนะครับให้รู้ว่า เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเฟซบุ๊กเกมคนพิการต้องทำตนให้รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่ แต่สังคมเองก็ต้องให้เขารู้ว่า เรารับทราบว่าท่านมีตัวตนอยู่ เราก็จะช่วยดูแลกันอย่างเต็มที่เท่าที่ได้ก็ดีแล้วที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับก็ผมก็เลยขอกราบขอบพระคุณและทางกระทรวงด้วยที่ได้มาช่วยคือนี่เป็นแค่หนึ่งเคสที่ขยายผลไปทางคุณพีรวัตรก็พูดแล้วเมื่อกี้ว่าเคสนี้เป็นเคสพิเศษนะครับที่ท่านอยากจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเราจุดไฟที่อบอุ่นขึ้นมามันจะขยายผลไปเองนะครับก็เป็นความกรุณาของทุกฝ่ายผมก็เลยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในปัจจุบันนี้และที่จะมีต่อไปในอนาคตครับก็ขอกราบ ขอบพระคุณครับ
ของมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยค่ะที่สนับสนุนเครื่องดนตรีในการประกอบการแสดงความสามารถในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กับเรียนท่านผู้บริหารบริษัทสยามดนตรียามาฮ่านะครับท่านดร.พีรวัฒน์ชูเกียรตินะครับแล้วก็คุณพรเทพภูมิพฤกษ์นะครับท่าน กรรมการแล้วก็เหรัญญิกพัฒนาคนพิการไทยนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ท่านนิกรจำนงและท่านรองประธานนะครับอาจารย์ชูศักดิ์นะครับ ท่านปลัดกระทรวงท่านเลขานุการรัฐมนตรีนะครับท่านผู้บริหารกระทรวงพม.ท่านสื่อมวลชนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ วันนี้ทางกระทรวงพม.เราต้องขอขอบคุณทั้งในส่วนของมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะครับจริงๆวันนี้ท่านประธานมูลนิธิก็อยากจะมานะครับแต่ว่าก็มีเหตุทำให้วันนี้ไม่สามารถมาร่วมได้แต่ว่าก็มีท่านรองประธานนะครับแล้วก็มีท่านเหรัญญิกมีกรรมการมาด้วย ที่สำคัญวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับทางสยามดนตรียามาฮ่านะครับที่ได้นำสิ่งดีๆมามอบให้กับน้องพิมมี่นะครับต้องบอกว่าที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย เราทำบุญไม่ใช่ทำบุญให้กับน้องพิมมี่ไม่ใช่เอาของมามอบให้กับน้องพิมมี่นะครับผมคิดว่าเราทำบุญให้กับสังคมไทยในการที่จะได้มีเสียงดนตรีที่ไพเราะ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟัง เพราะเขาบอกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก เป็นหนึ่งในบทประพันธ์นะครับที่แปลนะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จากเรื่องเวนิสวานิชนะครับที่แปลมาจาก Merchant of Venice นะครับของวิลเลียมเชคสเปียร์ การที่ น้องพิมมี่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยได้แสดงนะครับศักยภาพของคนพิการ ให้ คนทั่วไปได้ประจักษ์นั้นผมถือว่าตรงกับสิ่งที่ทางกระทรวงพม.เราทำอยู่เพราะเราเชื่ออยู่เสมอครับว่าคนพิการไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาส คนพิการเป็นคนที่มีศักยภาพในบางครั้งมากกว่าคนปกติทั่วไปอย่างเราๆท่านๆเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับหลายฝ่ายยังไม่ได้หยิบยื่นโอกาสให้กับกลุ่มคนพิการเหล่านั้นและวันนี้ครับต้องขอบคุณทางบริษัทสยามดนตรียามาฮ่านะครับแล้วก็มูลนิธิคนพิการไทยที่ได้ หยิบยื่นโอกาสให้คนพิการนั้นได้แสดงศักยภาพให้สาธารณชนได้เห็นนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ก็ดีใจนะครับที่ทาง จุฬานะครับได้อนุญาตให้ทางกลุ่มคนพิการนั้นได้สามารถมีพื้นที่ในสยามสแควร์เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าเคยถามท่านอธิบดีว่าคนผู้มีความสามารถนั้นไปแสดงได้ที่ไหนบ้าง ก็จะรับทราบมาว่าไปแสดงตามชุมชนบ้างตลาดนัดบ้างไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้าง มันไม่เท่ มันไม่หล่อ ไปเล่นที่สยามมันหล่อ ไปเล่นที่สยามมันเท่ วันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ครับไม่เท่มันไม่ดัง นะครับคนพิการไม่ได้ต่างอะไรกับคนทั่วไปครับทุกคนอยากดังทั้งนั้นอยากแสดงความสามารถทั้งนั้นนะครับแล้วก็ จากที่สยามแล้วเนี่ยผมจะขอให้ท่านอธิบดีได้คุยกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับผมได้คุยกับอธิบดีกรมอุทยานแล้วว่าเราจะขอให้คนพิการแล้วก็ผู้มีความสามารถที่มีบัตรนี้ไปแสดงได้ในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะครับท่านอธิบดีเองก็ให้คำมั่นมานะครับว่าไม่ขัดข้องนะครับเป็นผู้ที่มีแสดงผู้ที่มีบัตรผู้ที่มีความสามารถนะครับจะเป็นที่ใดจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับจะไปเล่นในอุทยานแห่งชาติลองนึกภาพนะครับอยู่ที่เขาใหญ่ นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีดนตรีเล่นให้นักท่องเที่ยวได้ฟัง โดยที่จะเป็นคนพิการหรือเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถพิเศษนั้นผมคิดว่าเป็นการเสริมศักยภาพแล้วก็เป็นการให้โอกาสครับเพราะว่ากระทรวงพม.ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับที่พูดถึงการพัฒนาของสังคมแล้วก็พูดถึงความมั่นคงของมนุษย์ เขาบอกว่าสังคมไทยหรือว่าสังคมใดนั้นจะมีมาตรฐานที่ดีหรือไม่ดีขึ้นได้มันขึ้นอยู่กับดนตรีและศิลปะ การที่น้องพิมมี่ได้ มีโอกาสนำเอาดนตรีมาให้สังคมได้ฟังผมถือว่าเป็นการยกระดับทางจิตใจให้กับผู้คนในสังคมท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงแล้วก็กระแสความขัดแย้งมากมายเสียงดนตรีที่ไพเราะนั้นผมเชื่อว่าจะขัดเกลาความรู้สึกของคนในหลายๆกลุ่มนะครับอาจจะมีคนบางคนที่ไม่ชอบแล้วก็มาไล่ก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่คุณกัญจนาได้พูดไปว่าเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับเพราะว่ากลุ่มคนหูหนวกไม่เห็นบ่นนะครับเวลาน้องพิมมี่ไปร้องที่ไหนนะครับดังนั้นวันนี้ครับก็ต้องอีกครั้งหนึ่งครับต้องขอขอบคุณทางบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าและมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยและกระทรวงพม.เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะได้เห็นสิ่งดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นอีกในหลายๆแห่งเป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆคนแล้วก็เป็นสัญญาณครับว่าสังคมไทยนั้นจะเดินไปข้างหน้าได้เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับน้องพิมมี่หรือว่านางสาวพิมพ์ชนกเต็มใจนะครับแล้วก็ ทำไมในคำกล่าวของผมไม่มีชื่อของสุภาพบุรุษมาก็ไม่รู้เนาะ น้องก้อง
ชื่อน้องก้องค่ะ
อ๋อน้องก้องวัฒนานะครับทำไมเวลาลงข่าวลงแต่น้องพิมมี่ก็ไม่รู้น้องก้องก็อยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ไม่มีความเท่าเทียมกัน นะครับ ครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับน้องก้องแล้วก็น้องพิมมี่ครับและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทั้งสองคนจะได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยมอบดนตรีที่ไพเราะขัดเกลาจิตใจของคนผู้คนในสังคมครับขอให้โชคดีและขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะในลำดับถัดไปนะคะจะเรียนเชิญท่าน น้องพิมมี่ดีใจมากเลยนะคะที่ได้คีย์บอร์ดตัวใหม่นะคะแล้วก็จะนำไปเล่นโชว์ในที่ต่างๆนะคะ
อยากให้ท่านช่วยพูดในฐานะที่เป็นตัวแทนของสสสที่มาช่วยเคสนี้นะคะ
ครับก็ทางกระทรวงนะครับโดย กระทรวงพม.โดย หน่วยงานก็คือศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนก็ได้ไปเจอเหตุการณ์นี้นะครับ ทราบแล้วก็มีการดำเนินการทีนี้เหตุการณ์นี้นี่เป็นหนึ่งเคสนะครับที่เราเข้ามาดูแลแต่ที่เราต้องการก็คือว่าวันนี้ที่ต้องการให้เห็นก็คือว่า คนพิการต่างๆเนี่ย ยังมีการดูแลนะครับเขา อาจจะเป็นคนพิการแต่ว่าความ ลักษณะการยืนยงในการดูแลตัวเองตรงนี้ต้องชื่นชมกับน้องพิมพ์น้องก้องครับก็เราได้ไปเห็นแล้วแล้วก็การสนับสนุนนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเคสหนึ่งเท่านั้นเองแต่ขอให้ทราบว่า ในประเทศนี้มีคนพิการจำนวนมากที่อยากจะยืนขึ้นมาเพื่อดำเนินการดูแลชีวิตตัวเองเราเพียงแต่ว่าเราให้มองเรามองเห็นเขานะครับแล้วก็ช่วยแล้วงานนี้เป็นงานที่เรามีภาคเอกชนมาแล้วก็มีมูลนิธิมาช่วยกันโดยการเชื่อมโยงของกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะฉะนั้นงานของพม.เนี่ยคืองานที่นอกจากพวกเราต้องเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราต้องดึงให้สังคมมาเป็นหนึ่งเดียวในการดูแลเรื่องราวต่างๆด้วยดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ได้ ไม่ใช่การดูแลน้องพิมพ์กับน้องก้อง เท่านั้นมันได้แนวทางได้วิธีการแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราทำร่วมกันวันนี้นะครับน้องเพราะว่าน้องก็ทำให้คนเห็นว่าการอยากจะต่อสู้กับชีวิตนี่เขาอยากจะมีเครื่องดนตรีที่ดีเพื่อจะได้ก้าวหน้าในงานอยากจะไปแสดงในงานสำคัญสำคัญก็มี willing ที่จะก้าวหน้าอยู่มากดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการพัฒนาสังคมแล้วก็เราก็ตั้งใจกันว่าเราจะช่วยดูแลแล้วศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ที่เปิดใหม่ครับจะคอยดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะผู้เปราะบางครับแล้วก็โดยเฉพาะในการส่งเสริมคืออย่างเคสที่เราทำในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ น้องที่ได้ให้โอกาสเรา ได้ร่วมทำสิ่งที่สำคัญครับเพราะถ้าไม่มีน้องพิมพ์เหตุการณ์วันนี้ก็ไม่มี ขอบคุณน้องพิมพ์มาก
ก็อยากให้ท่านฝากช่องทางที่จะเข้าถึงศูนย์สรสของเรานิดนึงค่ะว่าช่องทางไหนได้บ้างคะ
ศูนย์ก็ 1300นะครับก็ตอนนี้เรา นี่เรายังเปิดไม่เต็มรูปแต่เราทำงานกันทุกวันนะครับ ศูนย์นี้ เรามีรองอธิบดีมาเข้าเวรผมก็ต้องรับทุกเช้านะครับก็หวังว่า เราตอนนี้คนเริ่มรู้ว่าศูนย์นี้มีอยู่แล้วก็ได้โทรเข้ามาแล้วเราจะช่วยกันดูแล ซึ่งต้นปีเราจะเปิดให้เต็มประเทศ จังหวัดตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าก็มาช่วยกันเต็มที่ แต่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งสามารถจะพึ่งพาอาศัยได้ประชาชนทั่วไปนะครับ
ให้ท่านพูดถึงคนที่เป็นขอทานแล้วก็มีความสามารถพิเศษที่อยากแสดงเป็นผู้แสดงความสามารถต้องทำยังไง
ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะค่ะก็อยากจะเรียนทุกท่านนะคะภายใต้ การดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน 2559 เนี่ยค่ะส่วนหนึ่งถ้าฟังชื่อนะคะทุกคนก็จะนึกว่าเราเนี่ย คุ้มครองแล้วก็ดูแลแล้วก็พัฒนาทักษะเฉพาะขอทานแต่จริงๆไม่ใช่นะคะในพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะกระทรวงพม.เองเนี่ยต้องดูแลผู้แสดงความสามารถด้วยนะคะแล้วก็มันเป็นมาตรการส่งเสริมเชิงบวกก็คือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าจริงๆผู้แสดงความสามารถเนี่ยค่ะสามารถมาติดต่อนะคะแล้วก็จดแจ้งนะคะแล้วก็แสดงความสามารถแล้วติดบัตรเป็นผู้แสดงความสามารถนะคะแล้วก็มีประกาศพื้นที่ที่ผู้แสดงความสามารถเนี่ยจะสามารถไปใช้ความสามารถของตัวเองนะคะคล้ายๆกับการเปิดหมวกของต่างประเทศนะคะอย่างที่ถูกกฎหมายนะคะจะต่างจากขอทานซึ่งผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะแล้วในปัจจุบันค่ะอยากจะเรียนให้ทราบว่าเรามีผู้แสดงความสามารถที่มาจดนะคะแล้วก็มีบัตรแสดงความสามารถเนี่ยค่ะ 10,454 คนนะคะทั่วประเทศนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะในกทมนะคะเราก็มาที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกทมได้นะคะเป็นแห่งหนึ่งนะคะหรือจะไปที่กทมทั้ง50เขตนะคะก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ในส่วนจังหวัดนะคะเราก็มีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะรวมทั้งศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะคะทั่วประเทศด้วยนะคะที่สามารถไปแสดงตัวนะคะแล้วก็ติดต่อนะคะขอทดสอบความสามารถแล้วก็ติดบัตรผู้แสดงความสามารถค่ะเราก็จะได้แสดงศักยภาพของเรานะคะในการนำไปสู่รายได้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพอย่างถูกกฎหมายด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ปัจจุบันยังมีขอทานให้เห็นอยู่เรื่อยๆอะครับ
ค่ะ
หากประชาชนพบเห็นขอทานนี้ต้องแจ้งช่องทางไหนคะ
ค่ะ หากประชาชนพบเห็นขอทานนะคะก็แจ้งได้ที่สรสเลยนะคะ1300นะคะภายใต้พม.หนึ่งเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะประชากร เขาเรียกประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายเลยที่ประสบปัญหาความยากลำบากนะคะสรสของเรามีหน้าที่ในการดูแลค่ะ ทุกประเด็นปัญหานะคะ ใครที่ประสบปัญหาสังคมรวมทั้งถ้าประชาชนนะคะ ท่านอยากจะเป็นเขาเรียกพลเมืองดีนะคะทำหน้าที่ของเราก็แจ้งมาได้นะคะที่ 1300 หากพบเห็นขอทานนะคะ เพราะว่าขอทานเนี่ยผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็ประชาชนทุกคนร่วมกันได้นะคะ ในการป้องกันไม่ให้เกิดการขอทานก็คือการป้องกันไม่ให้การขอทานเนี่ยเป็นอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ เราก็ต้องไม่ให้ขอทานนะคะ ไม่ให้เงินขอทานนะคะ แล้วก็เพราะว่าการให้เงินขอทานนั้นเนี่ยเป็นการสนับสนุนให้คนกระทำผิดกฎหมายนะคะ ทางที่ดีที่สุดเรามาป้องกันกันเถอะค่ะ หยุดการให้เงินขอทานนะคะ หยุดตั้งแต่ต้นเหตุแล้วก็มันจะไม่เกิดปลายเหตุที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ